ด้านหลัง ชายคนนั้นค่อยๆเดินตามผมมาอย่างช้าๆ พร้อมกับหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง พ่อ พ่อ เปิดเร็วๆมันมาแล้วพ่อ และในช่วงขณะนั้นเอง ผมเห็นเขาปามีดมาทางผม ผมรีบหลบทันที แต่โชคร้ายก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่พ่อผมเปิดประตูออกมา ทำให้มีดปักเข้าที่ไหล่ของพ่อผมในทันที ผมโมโหเป็นอย่างมาก ผมตรงเข้าไปต่อสู้กับเขา ผมสู้กับปีศาจ แต่เรี่ยวแรงพละกำลังของเขามีมากเกินกว่าที่ผมคิดไว้ ไม่นานผมก็ล้ม ในตอนนั้นผมคิดว่าผมกับครอบครัวคงไม่รอดแล้วแน่ๆ แต่ทันใดนั้นเสียง